รถสวยเข้าใหม่ราคาประหยัดก่อนอื่นกดติดตามให้ด้วย มาแล้วครับกับ nissan tiida หนึ่งจุด หก g hatchback ห้า ประตู ปี สองพันหก ครับ ราคาเงินสดเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆสมาชิก ใครสนใจคันนี้ครับรีบด่วนๆครับ รถจอดอยู่รามอินทรา รถเดิมสภาพเดิมสวยๆ ราคาประหยัดแบบนี้ แบ่งปันกันไปใช้ครับ ซื้อสดไม่บวกแวตครับ จัดไฟแนนซ์ได้มีทีมงานให้คำปรึกษาครับ จองผ่านร้าน สามพัน บาทครับ นัดหมายรับรถได้เลย ต่างจังหวัดต้องรีบนะครับ รถราคาแบบนี้เอาไปใช้ช่วงปีใหม่ นั่งสบายๆ ห้องพื้นที่โดยสารเนี่ยกว้างขวางมากๆครับ รถสวยครับ คันนี้พลาดไม่ได้ครับ อีกหนึ่งงานดีๆ รถดีๆ ที่ต้องบอกว่าคัดสรรคุณภาพที่สุดแล้ว ใครชอบทีด้าราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ